เห่อเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะ จุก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 จริงๆนะ คะ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะเรามากับการเห่อเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะเป็น EP ที่เคยทำไปแล้วนั่นก็คือการเห่อเสื้อผ้า1ร้านเท่านั้น1ร้านใน Shopee ร้านนี้เขาชื่อร้านว่า lovito.th นะคะก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าที่ราคาเนี่ยไม่แพงมากวันนี้ก็เลยเอามาแบบจุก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 จริงๆนะคะเกือบ30ชิ้นข้อมูลต่างๆนะคะข้อมูลร้านพิกัดร้านเนี่ยเดี๋ยวแก้วจะใส่ให้ใน description box เลยแล้วก็ถ้าลงในแฟนเพจเนี่ยก็คือจะใส่ให้ในแคปชั่นเลยนะคะวันนี้เนี่ยคอแห้งตั้งแต่หัววันเลยต้องบอกเลยว่าของเยอะไงแก้วเนี่ยเอาไปใส่แล้ว 2-3 ชุดนะคะบอกเลยว่าคุณภาพโอเคเลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นแบบรูปที่ถ่ายให้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะตอนนี้ขอแบบ จิบน้ำ สู้ค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะขอบอกอีกทีในเรื่องของสัดส่วนแก้วก่อนเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วก็ description box caption เหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อให้ง่ายแล้วก็ความสูงเนี่ยสูง158นะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะตัวแรกขอเป็น องค์เครื่องที่ใส่อยู่วันนี้3ชิ้นแล้วนะคือที่ใส่อยู่เนี่ยก็คือตัวแรกจะเป็นครอปนะคะเป็นลายหัวใจน่ารักมากชมพูแดงคือเป็นครอปที่เห็นแล้วแบบกดเลยน่ารักนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีโทนแบบชมพูชมพูหวานหวานและอะไรเดือนหน้าไหมแก้วไม่แน่ใจแก้วน่าจะลงเดือนนี้แหละมกรานะคะเดือนหน้ากุมภา แล้วก็ต่อกันที่ เสื้อ คลุมนะคะเขาเรียกคาร์ดิแกนปะคาร์ดิแกนนะคะก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้แก้วว่าผ้าโอเคเลยนะคือใส่แบบสบายบางๆอ่ะมันเหมาะกับประเทศไทยอ่ะคือถ้าใครที่ไม่ได้ต้องการใส่แบบแขนกุดเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้อยากโชว์แขนมากแบบดิฉันใส่นี่คุ้มน่ารักนะคะนี่รวมกันก็จะเป็นประมาณนี้กางเกงเนี่ยเดี๋ยวเห่อะไปเลยมี2ตัวด้วยกันนะคะก็คือจะเป็นยีนตัวนี้นะคะที่ใส่อยู่ก็จะเป็นแบบข้างหลังอ่ะจะเป็นยางยืดทุกคนก็สั่งมาไซส์ XXL นะคะจะเป็นกางเกงยีนนะคะแอบไปดูราคามาแล้วบอกเลยว่าราคาก็เนาะ200กว่าบาทนะคะไม่แพงตัวนี้เป็นผ้าที่เขาเรียกว่าเป็นผ้ายีนแบบยืดนะแบบนั่งก็คือโอเคนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นยีนขา ประมาณเขาเรียกขาอะไรอะ ทรงกระบอกลงไปนิดนึงแล้วก็มีขาดขาดนะคะแบบนี้ซึ่งน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแก้วจะลองใส่ให้ดูนะคะอันนี้ก็จะมีบางตัวอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าแก้วใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงอาจจะไปไวนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าของเยอะมาต่อกันที่ตัวนี้เลยนะคะนี่อันนี้น่ารักมากตอนเห็นคือมันเป็นสไตล์ดิฉันน่ะเป็นเสื้อครอปเอ้ยไม่ใช่เป็นเสื้อครอปเป็นเสื้อเปิดไหล่นะคะสีเหลืองประมาณนี้เลยแก้วว่าอันเนี้ยแก้วใส่แล้วน่ารักโอเคเดี๋ยวจะเห่อเสื้อประมาณแบบนี้ก่อนเลยเพราะว่าจะได้ไปในทางเดียวกันนะเขาเรียกว่าเป็นเสื้อกล้ามเสื้อครอปเสื้อผูกคออะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น สีแบบชมพูตัดม่วงอ่ะมันน่ารักมาก อันนี้ที่เห็นแล้วก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีผูกคออย่างเงี้ยมันก็จะดูมีความแบบเซ็กซี่นิดๆถึงเราจะใส่เสื้อคลุมใส่ blazer ทับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะคะ อันนี้น่ารักดี ที่บอกว่าบางตัวเนี่ยสองสีนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแบบเดียวกัน แขนกุดใดๆนะคะ อันนี้2สีเป็นสีขาว1ตัวนะคะจัดไซส์เนี่ยก็จะแบบเนี่ยเห็นปะที่บอกว่าเหมาะกับสาวอวบเพราะว่าเขาค่อนข้างใหญ่คือส่วนใหญ่อะอะไรที่มีให้เลือกไซส์ใหญ่สุดอะแก้วก็จะเลือกแบบใหญ่สุดก็อีกสีหนึ่งนะคะ อาจจะลองให้ดูสีเดียวเนาะเพราะว่าใส่มันก็จะคล้ายกันแหละ อันนี้ก็คือจะเป็นสีเขียวนะ มาต่อกันที่อีก2อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อตัวในเหมือนกันนะช่วงนี้แก้วค่อนข้างจะอินการใส่เสื้อแบบอะไรแบบนี้นะคะ ชมพูชมพูตัดขาวนะคะ detail ผ้าเขาก็น่ารักโอเคเลยนะนี่แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวจ้า ตอนลองใส่แล้วแก้วรู้สึกว่าแบบเออมันน่ารักดีมันมาต่อกันที่ชุดแล้วกันนะคะ ก็จะต่อกันด้วยสีฟ้าเซตนะคะ เฮ้ยเนี่ยใหญ่ คือหมายถึงว่าใหญ่กว่าที่คิดไว้อะทุกคนเวลาซื้อเสื้อผ้าก็น่าจะเข้าใจกันว่า บางทีเราก็จะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลุ้นอะว่าแบบ XL ของเขาอะมันเป็นยังไงใช่ไหมใหญ่จริง ใหญ่จัง ไหนๆก็โทนสีฟ้าแล้วนะคะ หยิบฟ้าอีกชิ้นจะเป็นลายปลายที่บอกอันนี้ก็จะเป็นก้ามๆอีกแล้ว มี detail มีลายนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีเป็นแบบชื่อแบรนด์เขาเลยนะ อันนี้เดทนะคะก็จะราคาแบบ170 กว่าบาท แล้วผ้าโอเคเลยอะเอ้ยอันนี้น่ารักเลยอะคือราคาแบบ170 กว่าบาทอะไรเงี้ยเออเลิศเลิศนะ หรือเราจะกางเป็นแบบเปิดไหล่อย่างนี้ก็ได้ น่ารักอะวิน่ารักอะมาต่อกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใส่ไปแล้วบอกเลยว่า work ใส่ไปแล้วใครเห็นรูปใน IG ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบขาวดำอะแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะเป็นแบบตะเข็บตะเข็บแบบนี้เห็นไหม คือเหมือนแบบใส่เสื้อกับตะเข็บอะแต่จริงๆแล้วไม่กับตะเข็บนะคะ กระโปรงแบบที่เขาฮิตกันนะคะ ประมาณนี้นี่น่ารักมากก็จะเป็นแบบบานๆแฉกแฉกแยกแยกอันนี้ก็คือราคาไม่แพงเหมือนกัน แล้วก็แก้วซื้อเนี่ยไซส์ใหญ่สุดนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงกางเกงนะคะ ข้างหน้าเนี่ยมันจะ feel แบบกระโปรงใช่ไหมแต่ด้านหลังนี่เป็นกางเกงนะ เห็นไหมเนี่ย นี่อุ้ยทำดีอะทำดีจริง ช่วงที่แก้วสั่งมาก็คือปีที่แล้วนะคะ เออรอของอะไรอีกก็จะเป็นแบบเหมือนแบบคริสต์มาส Happy New Year ก็คือเหมาะกับต้นเดือนนี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วจะ cap ให้ดูเนี่ยขึ้นว่า 146 บาทจริงๆเฮ้ยแกมันเป็นร้านเสื้อผ้าที่แบบราคาถูกแล้วดูตัวค่ะ ดูไซส์อะค่ะ ดูไซส์ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ แอบไม่หนามาก แอบขึ้นดอยได้ แอบไปปีนภูกระดึง ซึ่งไม่ใช่ฉัน ขึ้นเขา ความหนาวนิดๆ ความแบบกางเต็นท์กลางป่า ได้เขาเรียกว่าอะไรอะสีก่ำๆหน่อยนะคะอุ้ยอันนี้เป็นเดทน่ารักมากเห็นแบบใส่แล้วน่ารักมากเดี๋ยวแก้วใส่ออกมาเป็นยังไงให้ทุกคนเมนนะคะอันนี้อาจจะดูยากหน่อย ถอยออกมาให้ดูนะคะราคาเนี่ย200กว่าบาททำได้ยังไง อันนี้ใส่ไปแล้วอันนี้ก็เลิศเป็นกระโปรงน่ารักน่ารักลายดอกนะคะไซส์กระโปรงนะคะใหญ่ ใส่แล้วโอเคเลยแต่ว่าอันเนี้ยจะแบบโล้นๆเลยจ้ะพี่จ๋าอะไรแบบนี้นะแต่ว่าน่ารักใส่กางเกงซับหน่อยถ้าใครที่ซีเรียสแต่ใครไม่ซีเรียสก็ ว่าวิววิวได้เสื้อปกติเลยเสื้อเหมือนแบบน่ะเห็นปะไม่มีความเข้ากันในวันนี้ไงฉันอยากใส่อะไรฉันก็หยิบมันเลยอันนี้ก็จะแบบ เอาอีกแล้ว feel like อะขึ้นดอย feel like อะแบบเมฆหมอกอาจจะแบบว่าใส่อยู่บ้านก็ได้เปิดแอร์สัก16องศา17 18ตอนพูดอะไม่เท่าไหร่นะตอนเปลี่ยนเนี่ย <laughs> น่าจะหนัก อ่ะมาต่อกันที่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าวันนี้เป็นเสื้อน่ารักมากเสื้อมัดย้อมนะคะนี่สีฟ้าฟ้าแบบนี้นี่เป็นสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ก็น่ารักเฮ้ยหรือเราจะอินแบบฟ้าฟ้าเหลืองเหลืองนะ มาต่อกันที่อันนี้นะคะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยโอ้อันนี้มีความแบบเซ็กซี่ผูกคอหน่อยเป็นเดรสเป็นเดรสเดรสดำ นี่แล้วเธอดูข้างหลังฉันใส่ได้ไหม ข้างหลังแบบวับวิวลมพัดตึงลมพัดตึงแปะจงแปะอ๋อแต่ว่าถ้าเราใส่แบบเสื้อคลุมใส่ blazer อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือไม่ต้องแบบแปะก็ได้ใส่ชั้นในธรรมดาเพราะว่าข้างหลังไม่เห็นอยู่แล้วแต่ถ้าโชว์หลังแบบนี้ก็น่าจะต้องแปะหน่อยถ้าใส่อย่างเดียวอ๋อเป็นเดทอันนี้น่ารักเหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะคะเป็นโอ้โหแก้วชอบไซส์อ่ะคือแก้วลังเลนะว่าตอนแรกว่าแบบไซส์แบบ XL เองปกติเวลาแก้วซื้อเสื้อผ้ามันก็จะมีให้กด XXL 2XL 3XL อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าด้วยหุ่นด้วยสภาพหุ่นอะไรเราตอนเนี้ยก็จะเลือกไปเทือกๆนั้นแต่อันเนี้ยก็จะมี XL แต่แก้วว่าใหญ่นะนี่เขาจะมีแบบลายอย่างงี้นะลายคือน่ารักเลยเขาจะมีเป็นเซตเลยนะอันเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าได้ซื้อกระโปรงของเขามาหรือเปล่ามีลายตรงนี้นิดๆนะคะเป็นแบบนี้เลิศเราจะใส่เป็นคลุมก็ได้เพราะเมื่อกี้เราซื้อแบบสายเดี่ยว เสี่ยวหลุดมาเยอะมากพันคอชุดเดทเมื่อกี้ที่เปิดหลังถ้าเขินแก้วเขินอยู่แหละก็อาจจะใส่แบบนี้คลุมเข้าไปก็ได้นะคะมันก็จะทำให้แบบมีลูกเล่นตรงการผูกคอแล้วก็ใส่นี้คลุมนะคะแล้วก็เป็นเดทลงไปก็น่ารักเหมือนกันมาต่อกันที่อันนี้นะคะอันนี้ก็มาในส่วนของสีแบบ หวานหวานฟริงฟริงเป็นเสื้อแขนยาวมีผ่าตรงนี้เปิดตรงนี้นิดนึงอย่างนี้จำแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีกางเกงเดี๋ยวขอดูกางเกงก่อนนะเลิศค่ะใส่ได้แน่นอนนะคะ3ชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้ กระโปรงแหวกว่ายเนี่ยใหญ่จริงนะ คือแก้วไม่ได้หยอกเลยนะ ดูสิ เห็นปะใหญ่นะ เป็นกระโปรงสีเหลืองน่ารัก เดี๋ยวหาชุดแบบการจัดเข้าคู่กันต่างๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบเชิ้ตเชิ้ตเขาเรียกเสื้ออะไรอ่ะอันนี้อาจจะเอามาใส่กับกางเกงยีนก็ได้ใช่ไหมขาวๆแบบนี้กับยีนก็คือไปด้วยกันรอดอยู่แล้ว ขาวกับยีนไปด้วยกันได้ดีนะคะ ท้ายแล้วก็ท้ายสุดจริงๆ แอบมีแบบชุดนอนด้วย แต่ก็คืออันนั้นก็แบบไม่ได้เอามาเห่อะอะไร เพราะว่าลองเข้าไปดูเขามีชุดนอนด้วยนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ จะเป็นสีเทาๆนะ แล้วก็เสื้อน่าจะเป็นเสื้อยืดธรรมดา ใช่ นี่เป็นยืดธรรมดา เป็นชุดเซ็ต โอ้แล้วก็จะบอกว่าชุดเซ็ตเนี่ยราคาแบบไม่ได้แพงเลยนะ ราคาแบบ100กว่าบาทไม่ถึง200แล้วดูเขาใช้ผ้าเยอะ เยอะมากสำหรับไซส์ที่เป็น XXL อะไรอย่างเงี้ย คลิปในวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นคลิปพิเศษสำหรับแก้วมากๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปเห่อเสื้อผ้าของเรามีสปอนเซอร์ ก็เจ็บมาเยอะแล้วก็ช็อปมาเยอะนะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่ามีมาฝากทุกคนด้วยก็คือโค้ดส่วนลด 22% ไปเลยนะคะ คุ้มมากเพราะว่าอะไรราคาถูกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ายังลดเพิ่มได้อีก ก็สามารถใช้โค้ดนี้ของแก้วนะคะ ที่ขึ้นให้ตรงนี้ไปกดได้เลย แต่ว่าวิธีการใช้โค้ดส่วนลดเนี่ย หลายคนอาจจะใช้ยังไม่เป็น ใครที่ใช้ Shopee อยู่แล้วอาจจะใช้เป็นแล้ว แต่ถ้าใครไม่ เดี๋ยวแก้วจะขึ้นวิธีการ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ง่ายๆก็คือเข้าแอป Shopee เลยค่ะ นี่ จากนั้นนะคะ มาที่หน้าของฉันนะ แบบนี้แล้วเราก็จะคลิกตรงนี้ที่เขียนว่าโค้ดส่วนลดนะคะ เห็นไหม แล้วเราก็เพิ่มตรงนี้ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดเพิ่ม แล้วก็พิมพ์เลย ใช้โค้ดตามนี้ได้เลยนะคะ LOVILIFES นะคะ แล้วก็ S เก็บโค้ด นี่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนลด 22% นะคะ ขั้นต่ำไม่มีด้วย ก็คือขั้นต่ำ0บาทจนถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียว ก็คือใครที่ช็อปมากถึง 10,000 เนี่ย ก็ลดไปเลย 22% เดี๋ยวแก้วลองคิดนะคะว่าลดแล้วเหลือเท่าไหร่ เช่นเราซื้อแบบซื้อปังมาก ซื้อ 10,000 ลบ 22% ก็จะเหลือ 7,800 บาท แต่เราคงไม่ซื้อขั้นนั้น เพราะว่าของเนี่ยราคาไม่ได้แพงแบบถึงเราจะกดแบบ 10,000 ก็คือใส่ไปได้ 1 ปี ก็อาจจะกดสักแบบ 1,000 สมมติช็อป 1,000 ลบ 22% นะคะ ก็จะเหลือ 780 บาท ลดไปแบบ 200 กว่าบาทเลย คุ้มแค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆเพื่อนๆก็สามารถไปช็อปกันได้เลย โอเค วันนี้ดีใจมากนะคะ ที่ได้มาทำคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย หรือว่าคอมเมนต์กันได้เลย สอบถามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกทีข้อมูลต่างๆ ก็จะใส่ให้ตรง description แล้วก็ caption นะคะ คลิกเปิดกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ